สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำท่านผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อ ห้ามนั่งบนหมอน โบราณว่าโชคร้ายจะถามหา เจ็บไข้ได้ป่วย เกิดเรื่องไม่ดี เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ คุณเคยโดนแม่หรือยายดุไหม เวลานั่งทับหมอน อย่านั่งบนหมอน เดี๋ยวเป็นฝี เดี๋ยวผีเอา ฟังดูแปลกๆแต่คนไทยโบราณเชื่อเรื่องนี้กันจริงๆ ในอดีตหมอนไม่ใช่ของที่ใช้เล่น ความเชื่อพื้นบ้านของไทยที่มีมาแต่โบราณ โดยเฉพาะในหมู่ผู้สูงอายุหรือชาวบ้านในชนบท ความเชื่อนี้ถือว่าหมอนเป็นของสูง ใช้รองศีรษะซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สูงที่สุดของร่างกาย หากใครนั่งทับหมอนจะถือว่าเป็นการลบหลู่ อาจทำให้มีโชคร้ายเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเกิดเรื่องไม่ดีต่างๆตามมา ความเชื่อพื้นบ้านบอกว่าห้ามนั่งบนหมอนเด็ดขาด เพราะหมอนเป็นของส่วนตัว อย่านั่งหมอนนะ ลูกเดี๋ยวปากจะเบี้ยว นั่งหมอนเดี๋ยวเจ็บหัว หมอนเอาไว้หนุนนอน ไม่ใช่นั่งเล่น คุณคงเคยได้ยินคุณยายคุณตาที่บ้านห้ามบ่อยๆ หรือบางทีคงนึกเถียงในใจว่านั่งบนหมอนมันผิดตรงไหน ก็แค่หมอนใบเล็กๆ แต่หมอนของคนโบราณมากับความเชื่อค่ะ ซึ่งท่านเชื่อว่า เกี่ยวกับหัวหัวคือของสูงหมอนจึงห้ามเอาไปไว้ต่ำ รวมไปถึงความเชื่อด้านไสยศาสตร์ ว่าถ้านั่งบนหมอนอาจลบหลู่วิญญาณ หรือทำให้เกิดโรคทางลับเฉพาะที่ หลายท้องถิ่นในไทยเชื่อว่าหมอนบางใบมีผีอยู่จริงๆ โดยเฉพาะหมอนเก่าหมอนของคนตายหรือหมอนที่ใช้ในพิธีวิญญาณจะอาศัยอยู่ในนั้น ผีในหมอนจะโกรธถ้าเรานั่งทับอาจทำให้เราเจ็บป่วยเจ็บก้นเป็นฝีเป็นแผลหรือโชคร้าย แต่หากมองในเชิงวัฒนธรรม หมอนในอดีตเป็นสิ่งที่ทำด้วยมือ บ่งบอกฐานะความประณีตและสะอาดมาก นั่งทับหมอนเท่ากับไม่เคารพของใช้ส่วนตัวของคนอื่น บางพื้นที่เช่นภาคอีสานหมอนทอผ้าเป็นของเจ้าของบ้าน คนแปลกหน้าห้ามใช้และห้ามนั่งบนหมอนเด็ดขาด หากมองในแง่มุมด้านสุขภาพและมารยาท พอมองแบบไม่เชื่อผีก็ยังมีเหตุผลดีๆอยู่นะ คติความเชื่อเรื่องหัวเป็นของสูงในวัฒนธรรมไทย หัวถือเป็นส่วนที่สูงและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของร่างกาย ส่วนเท้าถือว่าต่ำที่สุด หมอนไว้รองหัวจึงถือเป็นของสะอาดและควรเคารพ และการรักษามารยาทในบ้านสอนลูกหลานให้รู้จักเกรงใจไม่ใช้ของส่วนตัวของคนอื่น การปลูกฝังวินัยและความเรียบร้อยในบ้านการห้ามนั่งหมอน อาจเป็นวิธีหนึ่งที่ผู้ใหญ่ใช้ในการสอนเด็กให้รู้จักความสะอาด และไม่ทำของใช้ในบ้านสกปรก ทั้งสุขอนามัยหมอนรองหัวถ้านำไปนั่งทับก็อาจนำเชื้อโรคจากเสื้อผ้า ก้นหรือสิ่งสกปรกไปติดใบหน้า ความเชื่อด้านโชคลาง มีความเชื่อว่าหากนั่งบนหมอนจะทำให้ดวงตกหรือมีเคราะห์ตามมา โดยเฉพาะหากเป็นหมอนของพระ หมอนในพิธีกรรมหรือหมอนของผู้ใหญ่ แล้วคุณล่ะ เคยนั่งบนหมอนแล้วโดนดุไหม หรือเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆกับหมอนในบ้านบ้างหรือเปล่า เช่นตอนเด็กนั่งหมอนแล้วเป็นฝีจริงๆ ยายเคยเล่าว่าหมอนบางใบต้องวางบนหิ้ง ห้ามนั่งเด็ดขาด ความเชื่อเรื่อง ห้ามนั่งบนหมอน อาจดูแปลกแต่ก็มีภูมิปัญญาแฝงไว้อย่างลึกซึ้ง แม้ในยุคปัจจุบันความเชื่อเรื่องนี้จะลดน้อยลงในเมืองใหญ่ แต่ในหลายครอบครัวโดยเฉพาะในต่างจังหวัด ยังคงสอนลูกหลานให้เคารพหมอนอยู่เช่นเดิม ไม่ว่าจะเชื่อเพราะกลัวผีหรือเพราะอยากสอนเรื่องมารยาท ความเชื่อนี้ก็ยังคงอยู่และสอนใจเราได้ไม่รู้จบ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลที่ผู้จัดทำได้นำมาเผยแพร่ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม อย่าลืมส่งต่อเรื่องราวดีๆไปให้กัลยาณมิตรของท่าน เพราะการให้คือการสร้างอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ค่ะ